อันนี้
สุดเลย
เด็กอันนี้มันอยู่ใช้ตลาดเขาอยู่ใช้ตลาด
เมืองทางบางท่องเมืองทางบางท่องเชียว
ใกล้จะฮอดตลาดแล้วบ่
เออสมานี่ดินแม่กูจะซึ่งใช่หลายเราเอง
มื้อนี้ฮัดมาเที่ยวเมืองท่าปางทองมื้อนี้เนาะ
แค่นี้มาเก็บ
ถือว่าเป็นครั้ง ทับอิฐเลยเนาะที่เคยเข้ามาเมืองท่าปางทอง
โอ้ยใกล้ดินแม่ก็เลยใกล้ดินแม่ก็เลย
อุ้ยยังเขาเขาจะคือบ่ติดไฟหลายแท้
ชุดหยอดเนาะ
ฮะ
กลัวมังสารสุบุญเนาะทึ่นเขาจะบ่แม่จะบ่ไม่เชียว
บ่ ไฟไฟเยื้องทางคือมาหลายกระดอ
ชุดหยอดเนาะ
ว้า
ทึ่นก็ก็ยังมั้ง
เฮ้
เชียวตัวนี้เป็นตลาดเชียวตลาดนี่
บ่ นี่บ่โอ้ตลาดบ่
ตลาดที่ตรงนี้
บัดนี้ บัดนี้ไผจ่ายค่าไฟ
อ๋อมันก็คือกับมันที่เชียวก็คือกับว่าอะไรนะ
เออ บ่
อุตสาหกรรมที่
บ่แม่นอยู่ทางลงเฮือนกูเขาตัดแล้วดิ
นี่ใช่ไหมนะ
เอามันมืดไปแล้วเดี๋ยวนี้มืดไปแล้ว จังว่าคนที่ถามมันนะ
บ้านแม่กูเนี่ย
ทั้งเมืองท่าปางทองนี่ยังมีโอ้ไฟแสงตะเวนห้ามึง
เออไฟแสงตะเวนจ้ะ
โอ้
เราว่ากูอยู่ไหนนี่ สงกรานต์พอดีนี้
โอ้ ถือว่าเป็นเทศบาลเมืองเนาะ
เราเป็นประธานเชียว
อันนี้เป็นเทศบาลเมืองท่าปางทอง แม่นแต่ว่า
เออแมน
อันนี้ห้องการปคสตำรวจแม่นบ่
แต่กี้มีไม่ยันได้ดีนะ
อ่าเอ้าจะเว้าเรื่องไม้เรื่องหยัง
บ่ เขาหยุดเด้
บ่บ่ให้เว้าตอนนั้น
บ่
เรื่องเครื่องเถื่อนเครื่องหยังเฮาบ่เว้าเฮาบ่แม่นคนเถื่อน
ตัวนั้นมันคุกเชียวอ๋อไม่เป็นคุกให้มึง
บ่คุกเฮาก็บ่ต้องเว้าถึง
ว่าเออว่าว่าว่าจ้ะ สุดจ้ะบ้านน้องกันเลย
อ่า เออ อันนี้มันไม่ได้อย่างละนี่ เหือนบ่สนคือว่ามีแต่ไม้เหือนหลังนี้มันจะได้บ่เอาไม้หลายไปแท้
กูจะพาไปบ้านหน่วยเมืองบ้านปฐมบนอย่างนี้อยู่สักอีกประมาณเจ็ดหลักเชียว ผมไปเนาะพอแต่บางแก่พอเนาะ
บ่ มื้อนี้เป็นเป็นครั้งแรกเด้อมาเที่ยวเมืองท่าปางทองเด้อมื้อนี้เด้อ
มือที่สองจะไปเที่ยวเขื่อนด้วยเนาะ
แม่น บ่มาเทื่อบิดเฮาจะบ่ไปครบ คันเฮาไปครบแล้วเฮาจะบ่ได้
เมื่อหนาสิว่าอีก
แม่นแม่นเออฮักค่อยรู้สึกว่า ไฟแสงสว่างไฟยังทางนี่มันหลายเกินไปมันหลายเกินไปหลายโพด
อีเนาะ ไปอีเฮ้
หลายโพดหลายโพด
เอาไปมาเจริญกูมันคงอีกกู
เออ คันหลายจังซี่ต้องเอาไปไว้บ้านเฮาเว้ย เออ
บ้านเรามีไฟเนาะเสียเนาะ
แม่น เออ มันหลายโพดนั่นน่ะนี่
ตอนนี้โครงการของลุงตุ้ยบริจิตตัวเราเอาไปยังทางไอ้
อีหยังว่างละสามเมตรสามเมตรโอ้มันหลายเกินไปบ่ได้บ่ได้บ่ได้
ประมาณสามเสีย
ว่างละสาวห้าเมตรสามเมตรสาวห้าเมตร
บอกประมาณสามห้าสามหรือสามสิบคนครับ
มันมันหลายเกิน
เจ้าปาน้ำมันเนี่ย
บ่คันคันมันหลายเกินไปก็บ่ดีได้หลายเกินไปบ่
ไปทางไหนก็เป็นทางสวนนั่นโอเคที่บ้านแม่คนในเมืองนะบ้านแม่คนไหน
แม่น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  ใช่ละ
ทางไปไปบางแก้วด้วยหนึ่งบางแก้วตาบางแก้ว
โอ้ถือว่า ถือว่า ก็เป็นเมืองกำลังพัฒนาเนาะ
เออ
กำลังพัฒนาเด้
ตัวนี้ปั๊มคำแสนนี่
เออ แม่นบ่ปั๊มคำแสงโอ้แม่นแม่นเห็นป้ายก็ฮู้
เออ เจ้า กันกูเอาปรับกูมาตั้งนี่มันกินขาไปเจ้า
ละเฮาสิไปเฮาสิไปไสแล้วนี่
ไปบ้านฮอตตะสนสุดบ้านสนสุดเทศบาลบ้านน้องแก่แล้วก็กลับขึ้น ไปอีกหารักหอนี่เป็นบ้านหอยเมือนบ้านของพระบุญยังเขาบอกไปไปเนี่ย เมื่อหนาวก็พาไป อีกหารักไปกันแล่นเขาเดียวกูพาแม่ มาเถอะนะก็จะพาไปอีกจะพาไป ทาเถอะนาจะพาไปดินบ้านหอยเมือนไปดิน เคลื่อนเส้นอาล่องมันมีมันมีรีสอร์ทจนเชียว
เคลื่อน ว่า
กินปอกกินปลามีหมด
โอ้ คันไปรีสอร์ทนี่เฮานอนได้บ่
หลายมันอยู่ห้องหมด
แล้วอันนี้มันยังนี่อันนี้อันนี้มันยังนี่
ตอนนี้ตลาดสิเฮ็ดใหม่แต่ว่าเขาบ่อยู่เขาไปอยู่บนเก่า
โอ้
เขาบ่อยู่
โอเค เออ
ตายไปยังทางขึ้นมาหลายใช่ปะ
โอ้มันอยากหลายโพดเลย หลายโพดเลย คันหลายจังสิต้องไปใช้บ้านเฮา
ขอน้องเขาจากสี่สิบต้นทั่วมันคงเชียว
อ๋อ
ทั่วปะเจ้า
ได้อยู่ได้อยู่สมีนี่ ถือว่าอยู่ในเขตเทศบาลนี่ก็ประมาณ รัศมีประมาณสองกิโลเมตร
สองกิโลเออ
นะประมาณสองกิโลเมตร โอ้ดูสอนยักงองแงะไปดูสอนตัวนี้
บ้า
งองงแงะโอ้ห้องการแถลงข่าวนี่คือมาป้ายพิลึกนะ
ยุพีบ่ยุพีบ่
เออป้าย
ไปไงบ่
ป้ายบักคักๆหนึ่งที
ไปไงบ่
เออ มันคักโพดกับอะไรเด้ คักหลายกับอะไรเด้ห้องการท่าน
อันนี้มันแม่ของท่านพรสวรรค์พรสิได้เนาะ นั่งเกือบเส้นบุตรละ โอ้ย
ลง YouTube ได้ฮะมึง
บ่เลยลงที่เชียว
ลงแล้วเว้ย คอยสิบอกว่าตอนท้ายนี่คอยสิบอกว่าลงในซ่องไหนซ่อง YouTube
ตอนนี้เมื่อหอดมามาแก็บเลยเลย
ยังละนี่ยังละนี่
เขื่อน
ฮะ
ที่ว่าเขาเอิ้นว่ายังเขาเอิ้นว่า
เคลื่อนเคลื่อนยัง
บ่แม่นเขื่อนเจ้าอันนั้น อันนั้นเสตาดเขาเอิ้นเสตาดเสแต่มันน้ำตกเขาเห็ดเป็นพายนะเสียพายน้ำรถ
บ่แม่นสกือบ่
เสกูอยู่เทิงพุ่น
มันยังบ่ฮอดบ่สกือ
ยังบ่แม่นยังไม่อีกเจ้า
อันนี้พวกอันนี้อหย่างนะเขามาจอดรถป่านนี่เขาอย่าง
โอ้ พวกปรับปรุงเส้นทางเชียว
ฮะ
พวกปรับปรุงเส้นทาง
บ่ โอ้
บ่ธรรมดานะเจ้าเนาะบ้านแม่ก็เลย บ้านหวยแก้งแกบนี่นี่นี่ธรรมดานี่ตะกี้รถตะกี้ถ้าบ่มีคนตัวนี้
แกงแกบห้วยห้วย
เขาสิไปลงอยู่หันเชียวเขาเฮ็ดไฟน้ำรถเชียวเห็นบ่
ห้วย โอ้ห้วยแกงแกบ
เห็นบ่เนี่ย รถเขาต้องลงไปพุ่นแล้วจะไปบ้านหวยเมิน
ถือว่า
บ้านกุจี้นะ
ถือว่า ในในในคลิปตัวนี้เขาจะอัพอัพลง YouTube เด้ออัพลง YouTube เด้อตัวนี้อัพลง
เออเอากลับจะเอารถ
YouTube ตัวนี้ ก็หวังว่าอ่าผู้ติดตามครับ ครับสมมาฟังนี่กับทีม คงจะรู้จักกับอันนี้มันเมืองท่าปางทองเนาะ อันนี้ออกมาแถวสันเมือง
เออ
สันเมืองแล้วตอนนี้
แม่
จะออกสันเมืองแล้ว
บ่บ่ทันได้สร้างยังยังอยู่เขตอยู่บ้านบ้านกุจี้หนึ่งจุดห้ายังยังอยู่เขตอยู่
เออ มาฮอดบ้านกุดหีโอกุดหีเข้าไปไหนไม่ได้กุดหีเข้าไปไหนบนไหน
เออ เข้าไปได้อยู่ยังอยู่ยังอยู่ในบ้านเทศบาลอยู่
เออ ภาษา
บิดโน่นตอนนั้นไปเป็นเขาไปหาบ้านหอยเมินบ้านผู้เฒ่าบุญยังบ่ได้จิตจบ
อ่า อ่า ฮะไปบ้านบุญยัง
แม่น
สิมาว่าไปจากกัน
บ้านผู้เฒ่าเลยผู้เฒ่าใหญ่เลยผู้เฒ่าเฮาเลย บิดตัวนี้ออกไปหากิโลเป็นบ้านภาษาใหญ่เลย
อันนี้ภูยังเอาภูยังเนี่ยต่อไปนี่ภูยัง
มันจะมีผู้ห้องเสียวจัง
นะ
วันนี้มีแต่จะเอาหอดแต่เนี่ยก็สิกลับมานี่
เออเอา
อีกไปอีกสามลักก็หอดอ่ะสามสี่ลักก็หอด
บ่ มื้อนี้เฮาเฮาบ่ไปฮอดเขื่อนมื้อนี้บ่ไปฮอดเขื่อนเฮามาฮอดซ้ำซ้ำประมาณสันสารหน่อยหนึงสารเมืองหน่อยหนึงน้อยหนึงน้อยหนึงน้อยหนึงเราก็ได้โค้งกลับเนาะโค้งกลับโค้งกลับเฮ้ยเหยียบเป็ดเหยียบเป็ดเหยียบเป็ดโดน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 
มีอะไร
เออโอเคไปได้เลย
นั่งลงเลยมา
อ่าถือว่าตอนนี้ก็สิได้เริ่มสิได้เริ่มโค้งกลับแล้วสิได้ stop stop วิดีโอหาไปก่อน stop วิดีโอไว้ก่อนหนึ่งมา stop ไปก่อนโอ้แจกแบกกระซ่องหลายปะนี้อ่า stop ไว้ตอนนี้ถือว่าเป็น อี พี ที่สามสิบห้าอ่าหยุดไว้ก่อนเนอร์ปะนี้เด้อ.